สวัสดีครับ ผมกาย BIOS LAB วันนี้เราอยู่กับเคสที่เป็น micro case อีกหนึ่งรุ่นสาย clean ไม่ควรพลาดจะเป็นเคสไหนไปดูกันครับ เราอยู่กับเจ้านี่เลย Thermaltake เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ ที จี เป็น micro case จากแบรนด์ Thermaltake เรามาเปิดกัน ขออุปกรณ์ด้วยครับ ท่าเดิม มาเปิดกล่อง อ่ะ ลืม เดี๋ยวเรามารีวิวกล่องกันก่อนว่า detail กล่องเป็นยังไงบ้าง ด้านหน้าก็จะเป็นนี่เลย เขียนชื่อรุ่นเป็น Micro Case เอส หนึ่งร้อย ที จี และด้านบนก็จะเป็นฝั่งนู้นก็เป็น Thermaltake นี่คือในส่วนของด้านข้าง ส่วนของด้านหลังก็จะมีบอกว่าตัวนี้เป็นสีอะไร จะมีทั้งสีดำแล้วก็เป็น Snow Edition ก็จะเป็นสีขาว ตอนนี้ก็จะเป็นรายละเอียด เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมกันอีกทีว่ารายละเอียดด้านในเนี่ยจะเป็นอะไรบ้าง มา มาเปิดกล่องกันเลย มาครับ ขอใส่ถุงมือก่อนแป๊บหนึ่งมา ด้านในกล่องก็จะมีนี่เป็นพลาสติกหุ้มไว้ แล้วก็จะมีโฟมด้านบน เหมือนกับเคสทั่วไปเลย เรามาเปิดดูกันว่าด้านในจะเป็นสวยงามแค่ไหน มาดูกัน และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Thermaltake Micro Case เอส หนึ่งร้อย ที จี S คืออะไรครับคุณผู้ชม S ก็คือ Steel หรือเปล่าไม่รู้ Steel ที่แปลว่าเหล็กส่วน ที จี เนี่ยถ้าให้เดานะ ที จี เนี่ย นี่เลย Temper Glass นี่เป็นไง แม่นอยู่นะความจริง โดยรายละเอียดของตัวเคสเนี่ยดูรอบๆก่อน ก็เป็น ที จี อยู่แล้ว Temper Glass ด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นหน้าเรียบอย่างนี้เลย จะมีรูระบายอากาศ ลมดูดเข้าจากทางนี้ ด้านข้างก็จะเป็นแผ่น steel เรียบๆอย่างนี้เลย เป็นสีดำ ในส่วนของด้านหลังก็จะมี Back ไอ โอ แล้วก็จะมีพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล หนึ่งตัว Expansion Slot เนี่ยให้มาถึง สี่ สล็อตเลย แล้วก็ตัว Power Supply ก็อยู่ด้านล่าง และในส่วนของด้านบนก็จะมีปุ่ม Power Switch เปิดปิด มีปุ่ม Restart แล้วก็มี ยู เอส บี สาม หนึ่ง ช่อง ยู เอส บี สอง สอง ช่อง แล้วก็เป็น เอช ดี Audio ที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า อีก สอง ช่อง แล้วก็จะมีนี่เลยแผ่นกรองฝุ่นที่เป็นแม่เหล็กขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่ข้างบนแปะไว้เพื่อกรอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ detail ด้านในกันว่าเจ้า Thermaltake เอส หนึ่งร้อย ที จี ข้างใน detail ข้างในจะเป็นยังไงบ้างไปดูกัน โดยจุดเด่นเจ้าเอกลักษณ์ของเจ้า Thermaltake เอส หนึ่งร้อย ที จี เนี่ยก็คือเป็นฝา Temper Glass ที่สามารถเปิดได้เลย ไม่ต้องไขน็อตให้มันยุ่งยากเพื่อจะเปิดฝา ซึ่งข้อดีของฝาตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถเปิดได้เลยนี่เปิดง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ต้องไปชนกับขอบอะไรด้วยเห็นไหมฮะ ไม่ต้องไปวางที่ไหนหรือว่าระวังหล่นแตกอะไร เจ้าฝาตัวนี้สามารถถอดได้ด้วย ก็แค่การยกนี้เลยแบบนี้ ชึบนี่ สามารถถอดได้ก็จะเป็น Tempered Glass ขนาด สาม มิล โอเค มาในส่วนของด้านใน ด้านในก็จะให้นี่มาเลยเป็นคู่มือการประกอบจาก Thermaltake ก็จะเป็นรายละเอียดของเคสต่างๆหนึ่งเลยเนี่ยด้านในเนี่ยให้พัดลมจาก Thermaltake ในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลที่เลี้ยงไฟโดยไฟพัดลม สาม pin ในตัวของเมนบอร์ดก็อย่างชื่อรุ่นตามชื่อรุ่นเลยเมนบอร์ดที่รองรับก็จะเป็น Micro ATX แล้วก็เป็น Mini ITX ตัวนี้จะไม่สามารถใส่เมนบอร์ดขนาด ATX ได้ แล้วด้านหน้าก็จะสามารถใส่พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลได้ สาม ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลได้ สอง ตัว เจ้าเคส Thermaltake S หนึ่งร้อย TG ขนาดของการ์ดจอความยาวที่รองรับเนี่ยก็รองรับถึง สามร้อยสามสิบ มิล ส่วน power supply ที่ใส่ได้เนี่ยรองรับถึง หนึ่งร้อยหกสิบ มิล เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างว่าด้านหลังเนี่ยเป็นยังไง ก็จะมีน็อตอยู่ สอง ตัวนี่ น็อตสองตัว แล้วก็สไลด์เปิดได้เลย มาในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะมีนี่เลยชุดสายไฟทั้งหมดของ Front I O ด้านบนเคส แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะสามารถใส่ เอส เอส ดี สองจุดห้า ได้ สอง ตัว แล้วก็ตรงเป็นตรงนี้ Hard Disk Bay นี่เลย สามารถใส่ Hard Disk ขนาด สามจุดห้า ได้ สอง ตัว ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย ในส่วนของการจัดเก็บสายไฟเนี่ยก็สามารถทำได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งรูต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะครบเลย อย่างเช่นตัวนี้นี่สามารถลอดเจ้า ซี พี ยู ผ่านตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นช่องสามารถจัดเก็บสายไฟเลื้อยตามขอบได้ แล้วก็ลืมบอกไปเจ้า Hard Disk Bay ตัวนี้ ให้ชุดอุปกรณ์พวกน็อตแล้วก็ cable tie มาด้วยนะครับ แล้วก็มีลำโพงด้วยลำโพงลำโพงของเมนบอร์ดให้มาด้วย และนี่ก็คือเจ้าเคส Thermaltake S หนึ่งร้อย TG เจ้าเคสนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้าง เจ้าเคสนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการความเรียบมินิมอลมินิมอลเล็กๆ อุ้มง่าย เพราะน้ำหนักเบา แล้วก็เป็นเคสเรียบๆ ไม่มีไฟ อาร์ จี บี อะไรเลย สามารถเหมาะกับคนที่คุมโทนห้อง เจ้าเคสนี้ไม่เหมาะกับใครบ้าง ไม่เหมาะกับหนึ่งเลยเนี่ย เจ้าเคสเนี่ยไม่เหมาะกับคนที่ต้องการที่จะใส่บอร์ดขนาดมาตรฐาน ATX ไม่สามารถใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าเคสนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็ก สอง ก็คือไม่สามารถใส่การ์ดจอที่มีขนาดความยาวหลายสล็อตได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดไซส์เคสหรือว่าการระบายความร้อนที่อาจจะไม่ไม่ทันหรือไม่เพียงพอ แล้วก็ชุดน้ำไม่สามารถใส่ชุดน้ำสามตอนได้ทั้งด้านหน้าและด้านบน ในส่วนของ power supply จะสามารถใส่ power supply ได้ขนาดปกติ จะไม่สามารถใส่ power supply ขนาดไซส์ใหญ่ได้ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ จะเป็น Thermaltake อาร์ จี บี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ยจะมีขนาดยาวมาก ไม่สามารถใส่เข้าไปในเคสได้ครับ เห็นไหมกินไปครึ่งเคสเลย เพราะฉะนั้นแล้วไม่เหมาะกับคนที่ต้องการที่จะใส่ power supply ขนาดใหญ่ เมนบอร์ดขนาดใหญ่ หรือการ์ดจอขนาดใหญ่ ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิวเจ้าเคส Thermaltake S หนึ่งร้อย TG เป็นยังไงกันบ้าง ก็อยากให้คอมเมนต์ อยากให้ทาง BIOS LAB รีวิวเจ้าเคสตัวไหนเพิ่มเติม หรืออยากรู้detail ตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ ส่วนใครที่อยากให้ BIOS LAB รีวิวอุปกรณ์ชิ้นไหน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอ ซี พี ยู เคส หรืออุปกรณ์ต่างๆ ก็ตาม สามารถคอมเมนต์มาบอกกันมาได้ ส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง BIOS LAB ด้วยสำหรับวันนี้ผมกาย BIOS LAB และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่เลยเปิดโคตรง่ายกับ ThermalTake S หนึ่งร้อย ที จี โคตรง่าย ถอดก็โคตรง่าย นี่ขโมยกระจกได้ง่ายๆละ